เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชา วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 หนึ่งในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์จากวัดต่างๆ ทั่วเมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ จำนวน 16 รูป ได้พร้อมใจกันเดินทางมายังวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ เพื่อร่วมกันฟังพระปาติโมกข์ตามธรรมเนียมปฏิบัติของคณะสงฆ์ สร้างบรรยากาศอันเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาและความเลื่อมใส คล้ายดั่งเมื่อครั้งพุทธกาล โดยมีคณะญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาจำนวนกว่า 40 ท่าน ได้เดินทางมาร่วมฟังพระปาติโมกข์และถวายภัตตาหาร บรรยากาศภายในอุโบสถเต็มไปด้วยความเคารพและสำรวม ซึ่งสะท้อนถึงความมีระเบียบวินัย และความสามัคคีของหมู่สงฆ์ บรรยากาศโดยรวมของวันอาสาฬหบูชาที่วัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ในปีนี้ เต็มไปด้วยความสงบเรียบง่ายและศรัทธา ทั้งพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ต่างแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวพุทธ แม้จะอยู่ไกลจากมาตุภูมิ เป็นเครื่องยืนยันว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายังสามารถหยั่งรากลึกในหัวใจของผู้คนได้ ไม่ว่าจะอยู่ในมุมใดของโลก